สวัสดีครับ วันนี้ผมอาหมิง ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสาย Strength Int หรือว่าสายแข็งแกร่งเวทฉบับสมบูรณ์เลยนะครับ คลิปนี้คืออีกซีรีส์หนึ่งที่ผมจะทำลงช่องเพื่อเป็นการ guide build หรือว่าสายการเล่นต่างๆ ทั้งเรื่องแนวทางการอัพ stat แนวทางการเล่น อาวุธที่ใช้ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละ build แต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมนั้น มีคนเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ดูคลิปผมและกด Subscribe หากคุณรู้สึกชอบ แล้วอยากจะดูคอนเทนต์ Elden Ring ดีๆจากผมแล้วเนี่ยรบกวนกด sub เอาไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร สาย Strength Int นั้นจะเข้มขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาทำความรู้จักกับสาย Strength Int กันก่อนนะครับ สาย Strength Int นั้นคือสายการเล่นหรือว่า build หนึ่งของเกม Elden Ring ที่เน้นหนักไปด้านการโจมตีที่หนักหน่วง และก็มี damage เวทและการตีติดน้ำแข็งเนี่ยเข้ามาเสริมในการโจมตีด้วย สไตล์การต่อสู้ของสายนี้นั้นจึงเหมือนกับนักดาบสาย damage กายภาพเลยครับ ก็คือจะเข้าไปชิดเพื่อทำ damage แล้วก็ใช้เทคนิค suppression หรือว่าการกดดันเพื่อเข้าหาศัตรูอย่างไม่ลดละ ให้ตัวเรานั้นได้ทำ damage ครับ สาย Strength Int นั้นจะมีข้อได้เปรียบจากสายดาบ damage กายภาพปกติ ตรงที่ว่าจะมีลูกเล่นในการโจมตีจากอาวุธมากขึ้น ทั้งมี damage เวทมนต์ที่ทำไปยังศัตรูพร้อมกับการตีติด status effect น้ำแข็ง เพื่อทำให้ศัตรูนั้นถูกลดพลังป้องกัน และทำให้กดดันและเสียเปรียบเมื่อติดน้ำแข็ง เพราะว่าการตีติด status effect น้ำแข็งนั้นจะมีทั้งส่วนที่เป็นลดการรีของหลอดเขียว แล้วก็พลังป้องกันของศัตรูครับ ดังนั้นสาย Strength Int ที่ผมจะมานำเสนอจึงเป็นสายที่เล่นได้ง่าย แถมยังสนุกอีกต่างหาก ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราไปดูในส่วนถัดไปเกี่ยวกับแนวทางการอัพ main stat ของสายนี้กันเลยดีกว่าครับ แนวทางการอัพค่า main stat ของสาย Strength Int นั้นมีอยู่หลัก 2 แบบตามสไตล์การเล่นครับ เพราะว่าสาย Strength Int มีแนวทางการเล่นที่แยกแยะออกไปเป็น 2 รูปแบบย่อยด้วยกัน ก็คือ 1. การอัพค่า Strength มากกว่า Int หรือว่าจะไปเล่นอีกแบบเป็น Strength พอๆกับ Int ซึ่งทั้ง 2 แบบการเล่นนั้นมีความเหมือนและก็ความแตกต่างครับท่านผู้ชมสามารถเลือกดูจากความชอบของตัวท่าน และเลือกเล่นสายย่อยที่ถูกใจได้เลยครับ มาเริ่มดูกันที่สายย่อยแรกกันเลยดีกว่า ก็คือสายย่อยรูปแบบที่ 1 Strength มากกว่า Int เป็นสายที่เราจะอัพค่า Main stat ในค่าของ Strength มากกว่า Int นะครับ Vigor เนี่ยเอาไว้ 60 เลยเพื่อเอาความถึก ค่า Mind เนี่ยเอาไว้พอใช้ครับ ส่วน Endurance นั้นอัพไว้ประมาณ 20 ก็โอเคแล้ว สามารถหันไปลง Strength เพื่อเอา damage เพิ่มเติมได้ เพราะว่า Strength เนี่ยเป็นค่า damage หลักของสายย่อยนี้ครับ อัพไว้เลย 60 ส่วน Dex นั้นไว้ 18 พอ จะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่น่าปวดหัวเรื่องการถืออาวุธนู่นนี่นั่น ค่า Int นั้นอัพไว้แค่ 30 พอครับ เพราะว่าจะเอามาเป็น damage รองใน build นี้ Faith เนี่ยไม่ต้องอัพเลยครับ แต่หากว่าคุณมีเลเวลที่เยอะกว่าผม หรือว่า 150 เนี่ย อัพลงไว้เลยครับ 30 เพื่อเอามนตาหรือว่า Incantation มาช่วยในส่วนการ buff นะครับ Arcane ไม่ต้องแตะเลยในสายนี้ มาดูที่จุดประสงค์ของสายย่อยนี้กันเลยดีกว่า ก็คือการเอา damage กายภาพที่หนักหน่วงเนี่ยมาเป็น damage หลัก แล้วเอา damage เวทมนต์เนี่ยมาเป็นส่วนเสริมที่เล็กกว่าครับ สุดยอดอาวุธที่ที่สุดในสาย Strength มากกว่า Int ก็คือ Rune Greatsword เป็นสุดยอดอาวุธของสายย่อยที่มี Strength มากกว่า Int อย่างแท้จริง ที่นำ damage จากค่า Strength ผู้ใช้เนี่ยออกมาอย่างเยอะเลย หากว่านำไปบวก 10 เนี่ยจะอิง damage จาก Strength ใน Weapon Scaling เป็น S เลยครับ ซึ่งเป็นค่าที่มากที่สุดใน Weapon Scaling เลยทีเดียว ส่วน damage เสริมหรือว่า damage เวทเนี่ยจะอิงจากค่า Int เพียงแค่ D เท่านั้นครับ ว่าง่ายๆก็คือเราเอา damage เวทเนี่ยมาเป็นส่วนเสริมเท่านั้น แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าดาบนี้มี skill สุดแรงที่ทลายภูเขาได้ทั้งลูกเลย ก็คือ Wave of Destruction จะเป็นการชูดาบขึ้นแล้วฟาดลง ก่อให้เกิดเป็นแนว damage เวทที่รุนแรงพร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ดาบนี่คือสุดยอดดาบ Strength บ้าพลังจริงๆครับ นอกจาก skill สุดแรงแล้วก็ยังมีความพิเศษก็คือเมื่อชาร์จตีหนักจนเต็มเนี่ยจะทำการระเบิดที่ที่เหวี่ยงดาบไปก่อให้เกิดเป็น damage เวทพื้นที่เล็กๆเป็นดาบของคนบ้าพลัง และคนที่อยากจะทำ damage อย่างสะใจสะใจอย่างแท้จริงครับ นอกจากดาบนี้แล้วสายย่อย Strength มากกว่า Int ก็ยังสามารถเล่นอาวุธอื่นๆได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับดาบเดียวหรือว่าเบื่อไปสักก่อน เราสามารถเปลี่ยนไปเล่น Iron Greatsword ที่เป็นดาบขนาดกลางของบอสลูกผสมสิงโต เอาดาบนี้มายัดคุณสมบัติน้ำแข็ง เพื่อให้เรานั้นดึง damage จากค่า Int มาใช้ด้วย ผมมีวิธีเล่นสุดเท่และก็หล่อเฟี้ยวที่ผมแนะนำเลยก็คือ การถือดาบนี้ไว้ทั้ง2ดาบเลยครับ ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องเล่นดาบ 2 มือนะครับ เราถือดาบไว้ 2 ข้างเพื่อเปลี่ยนไว้ใช้ตามสถานการณ์ครับ เถ้าสงครามที่ผมแนะนำเลยก็คือเถ้าสงครามเวทมนต์ Glintblade Phalanx ติดไว้ที่ดาบข้างซ้าย กับเถ้าสงครามหนัก Lion Claw ติดไว้ที่ดาบข้างขวา แค่นี้ก็สุดโหดแล้วครับ ก่อนจะสู้ให้เราเปลี่ยนมาถือดาบซ้าย เพื่อเรียก skill ดาบเวทออกมา เพื่อให้เราได้เปรียบก่อนสู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู้ได้เลย ในการต่อสู้ตัวของเรานั้นจะตีติด status effect น้ำแข็ง ซึ่งเป็นสถานะหนึ่งที่เถื่อนไม่แพ้เลือดออกเลยนะครับ ทั้งลดพลังป้องกัน และก็การรีหลอดเขียวของศัตรู การต่อสู้ระยะประชิดของสายนี้นั้นอาศัยการฝึกซ้อม ให้ตัวเองชินกับ moveset ของดาบ ทั้งการเล่นแบบดาบเดียว หรือว่าจะควงดาบคู่ไปเลย หากว่าควงดาบคู่ไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันยาก หรือว่าฟันไม่เร็วทันใจ ผมแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้การเล่นของคุณนั้นง่ายขึ้น ก็คือการใช้ดาบ Keenlot Knight Sword ที่ใส่ Affinity น้ำแข็งมาติดไว้ที่มือซ้ายแทน Iron Greatsword อันหนึ่ง เนื่องจากว่าดาบแทงนี้ขึ้น damage ตามค่า Strength เลยตรงกับสายของเรา ประกอบกับว่าดาบนี้นั้นแทงได้ไวและใช้ขัดศัตรูในจังหวะกลิ้งได้ดีมากเลย เถ้าสงครามที่ผมแนะนำให้ติดดาบแทงนี้ไว้ ก็คือก้าวย่างสุนัขล่าเนื้อหรือว่า Bloodhound Step นั่นเอง การใช้ Bloodhound Step ที่ดีในการต่อสู้นั้น คือการเอาไป suppress ศัตรูไล่ตามพวกเขาไปไม่ให้หยุดพักหายใจเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนดาบนี้มาถือเป็นดาบหลักได้ เมื่อศัตรูนั้นเหลือเลือดน้อย แล้วเราต้องการไปปิดงานครับ Bloodhound Step ในการ suppression นี่แหละคือสุดยอดความเร็วในการเก็บตก หากว่าเบื่อทั้ง Rune Greatsword และก็ Iron Greatsword แล้ว ลองมาดูอาวุธสุดโหด อย่าง Beastman Cleaver ที่ใส่ Affinity น้ำแข็ง ด้วยอาวุธที่มาเป็นคู่ และมีรูปร่างขนาดใหญ่โตขนาดนี้ศัตรูที่เป็นคนเห็นเนี่ยยังมีกลัวครับ เขาอาจจะเข้าใจผิดด้วยซ้ำว่ามันเป็นขวาน แต่ในความจริงแล้วเจ้านี่คือดาบโค้งใหญ่ที่พร้อมจะเชือดคอศัตรูครับ อาวุธนี้คืออาวุธ Strength pure เลย สิ่งที่ผมแนะนำให้ทำสำหรับไม้กระดานบ้านี่ ก็คือการกระโดดทุบโดยกดให้มันเป็นการฟัน 2 ดาบ ถ้าศัตรูพลาดโดนเข้าแล้วแล้วก็เขาจะรู้เลยนะครับว่าเขาจะพลาดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้ว เพราะมี damage ที่หนักหน่วงสุดๆ และก็มีโอกาสทำศัตรูติดน้ำแข็งในทันทีเลยสำหรับในคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะได้ยินคำว่าคุณสมบัติหรือว่า Affinity น้ำแข็งมาหลายครั้งแล้วนะครับใช่ครับสายนี้ต้องพึ่งพา Affinity นี้มากๆเลย เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเล่นได้ง่าย ถามผมว่าอาหมิง แล้วทำไมไม่ใช้ Affinity เวทมนต์ล่ะ มันมีเหตุผลของมันครับ ก็เพราะว่า Affinity เวทมนต์นั้นเป็น Affinity หนึ่งที่หักค่า Strength แล้วก็ Dex ออกไปซะแทบไม่เหลือเลย จึงแทบไม่ได้ถูกใช้งานใน build Strength Int ของเราเลยนะครับ ควรจะไปอยู่ในดาบมือขวาของจอมเวทที่มี Int มากกว่าชาวบ้านซะมากกว่าครับ เพื่อเอา damage ในส่วนนั้นออกมาใช้ แต่ใน build Strength Int ของเรานั้นจะมี Affinity น้ำแข็งช่วยในส่วน Strength กับ Int แทน ดังนั้นน้ำแข็งนี่แหละครับคือของคู่บุญของ build นี้ เอาล่ะ เมื่อถึงจุดๆนี้แล้วที่ผมได้โม้สรรพคุณความเก่งของสายย่อย Strength มากกว่า Int มามากพอ มาดูกันที่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของสายย่อยนี้กันเลยดีกว่าครับ ข้อได้เปรียบอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ damage ที่หนักทั้งการตีกายภาพ และก็ damage ที่ทำได้หลังจากศัตรูติดน้ำแข็งไปแล้ว จะถูกเพิ่มให้มากขึ้นอีก สายนี้จึงเป็นสายหนึ่งที่ทำ damage ได้หนัก และก็ยิ่งตีเนี่ยศัตรูก็ยิ่งเจ็บครับ มีพลังป้องกันและก็เลือดที่เยอะทำให้ตายได้ไม่ง่าย การแกว่งดาบนั้นมีจังหวะที่ต้องเรียนรู้ครับ แล้วก็ทำให้เล่นได้ไม่ค่อยเบื่อ ข้อเสียของสายนี้ก็คือการโจมตีที่ช้า และก็ damage ที่เอามาเป็นส่วนเสริมนั้นอาจจะแรงไม่สุด เพราะว่าเอาไปลง Strength มากกว่า Int ครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือสายย่อย Strength มากกว่า Int นั้นไม่เหมาะกับคนที่ไม่อยากจะยืน tank damage นานๆครับ เพราะว่าสายนี้นั้นต้องแบกรับความเสี่ยงในการยืนรับ damage ขนาดกำลังแกว่งอาวุธครับ เอาละอวยสายนี้ไว้ซะเยอะแล้ว เรามาดูสายย่อยอีกอันหนึ่งที่โหดไม่แพ้สายย่อยนี้กันเลยดีกว่าครับ สายย่อยที่2 Strength เท่ากับ Int เป็นสายการเล่นหนึ่งที่เราจะอัพค่า Main stat ให้ Strength นั้นพอๆกับ Int เลย เพื่อจะได้นำ damage เวทมนต์หลักสูตรเข้มข้นออกมาจากตัวอาวุธให้จัดจ้านมากขึ้น สายนี้ที่เรายอมลงทุนเสียแต้มเลเวลไปอัพค่า Int ให้พอๆกับ Strength เนี่ยจะไม่ได้ทำให้มีแต้มเหลือใช้เท่ากับสายย่อยก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าหากท่านผู้ชมมีเลเวลที่มากกว่าผมหรือว่า 150 เนี่ยก็สามารถอัพค่า Main stat ให้สบายกว่าผมได้แน่นอนครับจัดสรรค่า Main stat ให้ตัวเองนั้นกันได้รอบด้าน แล้วก็ทำ damage ได้โอเค สายย่อย Strength พอๆกับ Int นั้นจะมีความได้เปรียบจากพวกเถ้าสงครามจำพวกเวทมนต์มากกว่าสายย่อยที่แล้ว ก็เพราะว่าค่า Int ที่มากกว่านั่นเอง เถ้าสงครามสุดดีงาม 2 ตัว ที่ผมแนะนำให้ใช้เลยก็คือ Glintblade Phalanx ติดไว้ที่มือซ้าย แล้วก็ Glintstone Pebble ติดไว้ที่มือขวา โดย damage ที่ได้จาก 2 ตัวนี้นั้นจะแรงมากเลยครับ ตั้งแต่การยิงในจังหวะแรกที่กินไปมากกว่าครึ่งหลอดของคนแล้ว และก็สามารถจัดการ monster ให้ศิโรราบต่อเราได้ หากกดโจมตีหนักพุ่งต่อแล้วเนี่ยทำลายศัตรูที่โดนได้เลยครับ อาวุธที่ผมแนะนำที่ใช้งานได้ดีมากๆในสายย่อยนี้ ก็คือ Beastman Curved Sword 2 เล่มสุดโหด ดาบนี้นั้นเป็นดาบโค้งครับ หากว่าถือคู่กันนี่คือสุดโหดเลย สามารถใช้งานได้ดีทั้งในการต่อสู้ และก็เรียบง่ายสุดๆ ให้เราใช้เทคนิค Suppression ให้ไวเมื่อใช้ดาบคู่นี้ครับ เพราะสามารถออกท่าฟันได้ไว และก็กิน stamina น้อย เนื่องจากว่าเป็นดาบโค้ง ดาบนี้จึงเป็นทุกอย่างที่สายนี้ตามหาครับ ค่า Strength ใน Weapon Scaling ของอาวุธนี้ประกอบกับใส่คุณสมบัติเยือกแข็งเนี่ยให้เป็น B เลยครับ ส่วนค่า Int นั้นก็ให้เป็น C นับว่าทำให้แรงได้จากค่า Int เยอะๆเลย damage ที่ได้จากอาวุธนี้จึงนับได้เลยว่าบ้าไปแล้ว มีท่าโจมตีท่าหนึ่งที่นับเป็นสุดยอดเทคนิคของดาบโค้งนี้เลยก็ได้ ก็คือท่าวิ่งตีและกดฟันคู่แอนิเมชันจะออกเป็นการวิ่งฟันและสับ2ครั้ง นี่คือสุดยอดท่าที่ใช้ในการเข้าหาศัตรู และก็วิ่งไล่จับศัตรูที่กลิ้งไปกลิ้งมาได้ดีอีกด้วย อาวุธนี่แหละครับคือทีเด็ดของสายย่อยนี้ ตีไม่กี่ครั้งก็ติดน้ำแข็ง สร้างความป่วนและก็ความลำบากใจให้กับศัตรูได้อีก สไตล์การต่อสู้ของสายนี้จะแตกต่างจากสายที่แล้วนิดหน่อย ก็ตรงที่ว่าเราจะพยายามสับมือเป็นมือซ้าย เพื่อไล่เถ้าสงครามเวทมนต์ดาบลอยอยู่บ่อยๆ เนื่องจากว่าจะได้นำ damage ของ Int ที่มากมายของผู้ใช้เนี่ยออกมาใช้ด้วย อีกทั้งดาบคู่นี้นั้นยังจะมีท่ากระโดดตี ที่หากว่ากดฟันคู่แล้วจะเป็นการสับฟันไว2ครั้งนับว่าโหดแล้วก็ครบเครื่องจริงๆครับสำหรับดาบโค้งนี้ หากว่าเล่นดาบโค้งนี้จะรู้สึกเบื่อแล้ว อีกอาวุธหนึ่งที่สามารถเล่นได้เช่นกัน ก็คือ Royal Great Sword เนื่องจากว่าดาบใหญ่นี้มี Weapon Scaling ที่เน้นหนักไปทาง Int นับได้เลยว่าเป็นวัตถุที่ตีเอา damage เวทอย่างเดียวเลยก็ได้ การจะใช้ดาบ Royal Great Sword ให้เก่งนั้น จะเป็นต้องเรียนรู้ความช้าของมัน แล้วก็ใช้เทคนิคย่อแทงศัตรูควบคู่ไปด้วย หาจังหวะในการตีเพื่อทำ damage พร้อมกับเตรียมใจ damage ที่จะเข้ามาหาเรา มือขวาที่ถือเป็น Royal Greatsword นั้น สามารถติดมือซ้ายเป็น Keenrod Knight Sword หรือว่าดาบแทงน้ำแข็งเจ้าเก่าของเราได้ เพื่อหาจังหวะขัดศัตรูหรือว่าใช้หนีออกจากเหตุการณ์แย่ๆแบบนี้ก็ได้ อีกทั้งยังสามารถใช้ suppress ศัตรูที่เลือดเหลือน้อยเพื่อส่งพวกเขาไปยังปรโลกได้อีกด้วย อีกทางเลือกหนึ่งนอกจากใช้ดาบแทงที่มือซ้ายเนี่ยก็คือคาถาเวทนี่แหละครับให้เราติดเวทมนต์หินจรัสยิงไวเพื่อใช้ในการยิงหน้าศัตรูหรือยิงเก็บรัวๆอย่างกับ M16 ไหนๆเราก็มีค่า INT เยอะแล้วจะนำเวทมนต์ออกมาใช้ซะหน่อยก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะครับนอกจากเวทหินจรัสที่ยิงไวแล้วท่านผู้ชมก็สามารถติดตั้งเวทอื่นไม่ว่าจะเป็น Comet ได้อีกด้วยแล้วแต่ความสร้างสรรค์เลยครับแต่ด้วยความที่ว่าจะไปกิน FP ของผู้ใช้แล้วก็การกดเท่าสงครามเนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ใช้แค่หินจรัสยิงไวครับหรือว่าจะใช้เป็นการไล่จากมือซ้ายที่ผมแนะนำก็เท่ไม่แพ้กันครับแนะนำให้ไล่ถี่ๆเลยหรือว่าหาจังหวะสแปมไล่เพราะว่าดาบลอยที่ออกมาจากเท่าสงครามก็มี damage ที่หนักเช่นกันมาดูกันที่ข้อได้เปรียบของสายย่อย Strength พอๆกับ INT นั่นก็คือ damage ที่ได้จากเท่าสงครามทั้งดาบลอยและก็การยิงเวทเล็กเนี่ยแรงสะใจมากครับหากว่าสายย่อยนี้มีเลเวลที่มากกว่าผมหรือว่า150เนี่ยก็ยังสามารถไปถือคาถาและไล่เวทมนต์หลักสูตรเข้มข้นอัดศัตรูเพิ่มเติมได้อีกด้วยครบครันจริงๆทั้งใกล้ทั้งไกลครับอาวุธที่เป็นดาบโค้งที่ผมแนะนำเนี่ยยังสามารถฆ่าศัตรูที่เป็นคนได้ไวมากๆอีกด้วยทั้งการกระโดดฟันทั้งการวิ่งไถทำให้คุณนั้นโหดได้ง่ายเลยแหละครับข้อเสียเปรียบของ build นี้ก็คือจะมีการแบ่งแต้มไปลง INT เพื่อที่จะเพิ่ม damage อาจจะไม่ได้มีค่า Vigor หรือความถึกที่มากกว่าสายย่อยที่แล้วหรือว่า Strength มากกว่า INT นะครับมีข้อเสียใหญ่อันนึงที่แทบทำให้สายย่อยนี้กลายไปง่อยไปเลยก็คือมนตรา Barrier of Gold ถ้าเกิดว่าเห็นศัตรูไล่ก่อนที่จะสู้กับเราเนี่ยเตรียมถอนหายใจไว้ได้เลยครับเพราะว่า damage เวทที่เราจะทำไปใส่ศัตรูต่อจากนี้70วินาทีจะถูกหักไปเลย 60% โดยในสายย่อยที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้โดนแก้หนักเท่าสายนี้เลยครับเพราะว่ายังหลงเหลือ damage กายภาพที่หนักและก็ยังสู้ศัตรูกลับไปได้แต่ว่าสายย่อย Strength พอๆกับ INT เนี่ยเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยครับเราจะโดนแก้ทางจากเวท Incantation นี้ก็เพราะว่าเราจะตีศัตรูเบาลงในส่วนของ damage เวทมนต์ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของสาย Strength INT ทั้ง2สายดูแล้วรู้สึกชอบนักดาบเวทอย่างนี้ไหมล่ะครับส่วนตัวแล้วผมชอบสายนี้มากๆเลยเพราะเป็นสายที่ผมบิวมาเล่นเองตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยชอบสายนี้ยังไงก็เอาไปเล่นกันได้ครับผมไม่หวงนะในคลิปรีวิวบิวต่อๆไปก็จะมีทั้งบิวที่เก่งๆแล้วก็แปลกๆหรือว่าจะเป็นบิวตลกด้วยซ้ำนะครับรอติดตามรับชมกันด้วยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนักดาบสายเวทหรือว่า build Strength INT ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยชอบคลิปรีวิวบิวแบบนี้หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอาหมิงด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับผม